ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 573 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวัฏฐมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะร่วมกันศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ขณะนี้เราศึกษาในตถาคตสูตรที่1มีหลายวรรคนะคะ ขณะนี้ก็ได้จบวรรคที่3ไปแล้ว คือโกติคามวรรคและขึ้นศีสปาปันนวรรคที่4ในศีสปาสูตร ซึ่งเปรียบสิ่งที่ตรัสรู้มีมากเหมือนใบไม้บนต้น แต่สิ่งที่พระองค์ทรงแสดงนั้นเป็นใบไม้ 2-3 ใบ บนฝ่าพระหัตถ์นั่นเอง นั้นก็คือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ เพื่อให้เหมาะกับสรรพสัตว์ในการแทงตลอดในอริยสัจค่ะ เราจึงไม่พึงกล่าวว่ามากเหลือเกิน เพราะพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงพิจารณาถึงความเหมาะสมแล้ว จะมีใครชี้แนะเสมอด้วยพระองค์นั้นมิได้มีนะคะ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงให้เราทั้งหลายนั้นได้ศึกษาในเรื่องอะไรล่ะ ในข้อ 1713 ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูกราภิกษุทั้งหลาย สิ่งอะไรเราได้บอกแล้ว เราได้บอกแล้วว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ก็เพราะเหตุไรเราจึงบอก เพราะสิ่งนั้นประกอบด้วยประโยชน์ เป็นพรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมเป็นไปเพื่อความหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับ ความสงบ ความรู้ยิ่ง ความตรัสรู้ นิพพาน เพราะฉะนั้นเราจึงบอก ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาค่ะ เรามาศึกษาในสูตรที่2ต่อนะคะ ขทิระสูตร ว่าด้วยการทำที่สุดแห่งทุกข์ เพราะตรัสรู้อริยสัจสี่ ข้อ 1714 ดูกราภิกษุทั้งหลาย เธอพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ตรัสรู้ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทยะอริยสัจ ทุกขนิโรธสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจตามความเป็นจริงแล้ว จักกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ดังนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ เปรียบเหมือนผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจักเอาใบตะเคียน ใบทองหลาง หรือใบมะขามป้อม ห่อน้ำ หรือตาลปัตรนำไป ข้อนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ ฉันใด ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราไม่ได้ตรัสรู้ทุกขอริยสัจไปจนถึงทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจตามความเป็นจริงแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบดังนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ฉันนั้นเหมือนกันด้วยเหตุนี้นะคะเมื่อเราศึกษานั้นเราจะต้องคอยแยกแยะว่าขณะนี้เป็นธรรมะหมวดไหนอย่างไรที่เราจะต้องเข้าทำกิจให้เหมาะสมในหมวดของธรรมะนั้นๆค่ะในข้อ 1715 ดูกราภิกษุทั้งหลายส่วนใดแลพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราได้ตรัสรู้ทุกขอริยสัจทุกขสมุทยาอริยสัจทุกขนิโรธอริยสัจทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจตามความเป็นจริงแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบดังนี้เป็นฐานะที่จะมีได้เปรียบเหมือนผู้ใดฟังกล่าวอย่างนี้ว่าเราจะเอาใบบัวใบทองกวาวหรือใบย่านทราย ห่อน้ำหรือตาลปัตรนำไปข้อนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ฉันใดผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราได้ตรัสรู้ทุกขอริยสัจทุกขสมุทยาอริยสัจทุกขนิโรธาอริยสัจทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจตามความเป็นจริงแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบดังนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้นเหมือนกันดูกราภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จบสูตรที่สองซึ่งว่าด้วยการกระทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะตรัสรู้อริยสัจสี่ค่ะเพราะฉะนั้นหากเราไม่รู้จักอริยสัจสี่เลยเราจะตรัสรู้ได้ไหมคะก็ตรัสเอาไว้ใช่ไหมคะหากใครไม่รู้จักอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงแล้วจะไม่มีวันที่จะตรัสรู้หรือพ้นจากทุกข์ได้เลยด้วยเหตุนี้เวลาเราศึกษาไปศึกษาไปได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจว่าสิ่งนี้คือทุกขอริยสัจคืออุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ซึ่งเป็นไปโดยย่อก็จริงเราก็ค่อยๆศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้รู้จักความจริงอย่างละเอียดลุ่มลึกลงไปจะได้เห็นทุกโทษของทุกขอริยสัจ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตามในปริญญาสามก็คือเข้าไปกำหนดรู้ด้วยญาตปริญญาด้วยตีรณะปริญญาด้วยปหานะปริญญานั้นล่ะจึงจะออกจากทุกข์ได้จริงการศึกษาเป็นไปตามลำดับและมีพระสูตรหลากหลายที่จะเกื้อกูลให้เรานั้นได้ศึกษาได้รู้ว่าพระองค์ประสงค์ให้รู้ในนัยยะใดบ้างนั้นเป็นสิ่งที่ก่อประโยชน์กับเราอย่างยิ่งนะคะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายนั้นไม่ไขว้เขวออกไปนอกทางหรือเที่ยวสเปะสปะไปทั่วซึ่งไม่ใช่สิ่งที่จะก่อประโยชน์และเวลาของเรานั้นมีจำกัดกันทุกคนในโลกใบนี้ไม่ได้หมายความว่ามีไปเรื่อยๆจนกว่าจะแทงตลอดอริยสัจนะคะเมื่อเวลามีจำกัดจึงเป็นเรื่องที่ว่าเวลาที่มีอยู่นั้นจะก่อประโยชน์ให้กับเรามากเพียงไรในอดีตนั้นเราก็เสียเวลาเสียชีวิตกันมามากมายเป็นอเนกแล้วบางชาตินั้นอาจจะเป็นไปได้ ว่าเรานั้นสูญเสียเวลาไปพอจะเข้าถูกทางก็หมดเวลาเสียอีกแล้วจนในที่สุดก็มาจนถึงปัจจุบันนี้ละค่ะแล้วชาตินี้จะเป็นอย่างอดีตชาติอีกหรือไม่นะคะเรานั้นจึงต้องฝึกฝนตนเองให้อาถรรพ์กล้าหาญที่จะน้อมมาศึกษาความจริงเหล่านั้นไม่ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญเพียงไรนะคะ ในพระสูตรต่อมาทันดสูตรข้อ 1716 ดูกละภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนท่อนไม้ที่บุคคลขว้างขึ้นไปบนอากาศแล้วบางคราวเอาโคนตกลงมาก็มีบางคราวเอาตอนกลางตกลงมาก็มีบางคราวเอาปลายตกลงมาก็มีฉันใดสัตว์ทั้งหลายผู้มีนิวรณ์คืออวิชชามีตัณหาเป็นเครื่องประกอบได้แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่บางคราวจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกก็มีบางคราวจากปรโลกมาสู่โลกนี้ก็มีฉันนั้นเหมือนกันข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นไฉน คือทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธาอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จบสูตรที่3ในพระสูตรนี้ก็เห็นได้ชัดเจนนะคะว่าผู้ท่องเที่ยวไปในโลก เพราะไม่เห็นอริยสัจนั่นเอง และในแต่ละภพแต่ละชาตินั้นก็ไม่รู้ว่าจะเอากิเลสอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งในการที่จะปักไปสู่ภพนั้นๆ แต่ที่แน่นอนคือสัตว์ผู้มีนิวรณ์เป็นเครื่องกั้นไม่ให้กุศลธรรมเกิดขึ้นนั้น คืออวิชชา มีตัณหาที่เป็นเครื่องประกอบ แล่นไปอยู่ ท่องเที่ยวไปอยู่ในโลกสาม อันประกอบด้วยกามโลก รูปโลก และอรูปโลก แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็คงพอจะเข้าใจชัดนะคะ ว่าอยู่ในกามโลกเป็นส่วนใหญ่ และกามโลกนั้นก็ไม่ใช่ว่าอยู่ในสุคติโลกสวรรค์ หรือในสุคติคือมนุษย์ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ อันเป็นนรก เปรต อสุรกาย และเดรัจฉาน ค่ะ เมื่อเราค่อยศึกษาไป และเมื่อมีสมาธิที่ตั้งมั่น มีวิปัสสนาที่มั่นคง เราจะรู้ได้ง่ายมากว่าทำไมหนอ จึงไปอยู่ในอบายมากกว่าที่จะอยู่ในสุคติ เพราะเหตุแห่งการเกิดดับของจิตนั้นรวดเร็วมาก และจิตเหล่านั้นไม่ได้น้อมไปสู่อัธยาศัยของมหากุศล จึงเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ว่าจะตกไปสู่อบาย ไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าส่วนไหนของท่อนไม้ที่เคลื่องขึ้นไปในอากาศแล้ว จะมีส่วนต้นส่วนกลาง หรือส่วนปลายตกลงมา ด้วยเหตุแห่งการไม่แทงตลอดในอริยสัจจึงไม่สามารถกำหนดเป้าหมายได้เลยว่า จะกระทำกิจเยี่ยงใดในการที่จะออกจากภพหรือจะไปสู่ภพตามที่ประสงค์เพื่อจะกระทำกิจในพรหมจรรย์คือเจริญอริยมรรคมีองค์8ให้บริบูรณ์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ ตามที่พระพุทธเจ้าหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งปวงได้ไปแล้วค่ะในลำดับต่อมาคือเจลสูตรข้อ 1717 พระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูกราภิกษุทั้งหลายเมื่อผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้แล้วจะควรทำอย่างไรภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อผ้าหรือศีรษะถูกไฟไหม้แล้วควรจะกระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอยสติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อดับผ้าหรือศีรษะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลายบุคคลพึงวางเฉยไม่ใส่ใจถึงผ้าหรือศีรษะที่ถูกไฟไหม้แล้วพึงกระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอยสติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ที่ยังไม่ตรัสรู้ตามความเป็นจริงอริยสัจสี่เป็นไฉน คือทุกขอริยสัจทุกขสมุทัยอริยสัจทุกขนิโรธอริยสัจทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจดูกราภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จบสูตรที่สี่ให้รีบเพียรเพื่อตรัสรู้เหมือนรีบดับไฟบนศีรษะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเราอาจจะคิดว่าเราต้องรีบดับไฟที่ผ้าหรือบนศีรษะแต่พระองค์ตรัสว่าไม่ใช่เลยให้กระทำความพอใจความพยายามความอุตสาหะความไม่ย่นย่อความไม่ท้อถอยสติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ที่ยังไม่ตรัสรู้ตามความเป็นจริง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะก็เพราะเหตุว่า ศีรษะของเรานั้นถูกไฟไหม้อยู่ตลอดเวลานะคะ ผ้าก็ถูกไฟไหม้ ไหม้ด้วยราคะโทสะและโมหะมาโดยตลอดสังสารวัฏ และเมื่อชาตินี้เรามีโอกาสรู้ในเรื่องของกิจในอริยสัจสี่แต่ละอริยสัจแล้ว ทำไมไม่รีบเร่งความเพียร เพราะการมัวดับไฟในส่วนนั้นส่วนนี้มิใช่ฐานะ แต่การรู้ในอริยสัจสี่พร้อมทั้งกิจในแต่ละอริยสัจนั้น ย่อมเป็นปัจจัยในการดับไฟบนศีรษะได้ตลอดไปค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจะวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนา ในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ